สวัสดีครับ อันนี้เราก็อยู่กับช่องงานออนไลน์ร้อยวีหนึ่งนะครับ อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์ คลิปวันนี้จะทำขึ้นเป็นแนะนำสินค้าไม่ได้ชักชวนและการลงทุนอย่างใด การลงทุนความเสี่ยง ใต้คลิปวิดีโอจะมีลิงก์สมัครสมัครกันเยอะๆนะครับ อันนี้เราอยู่กับข่าวคริปโตสองพันยี่สิบสี่ อันนี้ก็จะเป็น อี พี ที่ ห้าร้อยเจ็ดสิบหก นะ อันนี้ก็จะเป็นข่าวนะ ข่าวของตลาดหลักทรัพย์ ฮ่องกงนั่นเองนะ อ่า ที่เขาออก สินค้านะ ก็เปิดตัวดัชนีคริปโตนะ ตาม กฎระเบียบของ สหภาพยุโรปหรือ อี ยู นั่นเองนะ ก็ฮ่องกงก็อีกเป็นหนึ่งหนึ่งฮ่องกงเนี่ยก็เทียบกับจีนได้เลยนะ ก็เรียกว่าเป็น เมืองหน้าด่านของจีนนะ จีนเหมือนจะไม่อนุมัติ แต่ว่านโยบายเนี่ยก็ส่งเสริมด้านนี้มานะ ให้ ฮ่องกงมี อี ที เอฟ Bitcoin มี อี ที เอฟ Ethereum นะ แล้วก็ตอนนี้ก็มีดัชนีแล้วนะ อ่า ตัวดัชนีอะไรก็ไม่มั่นใจเหมือนกันนะ อาจจะเป็นพวกฟิวเจอร์อะไรอย่างนี้นะ ดัชนีโดยรวมอะไรอย่างนี้นะ คล้ายๆหุ้นนะ ตลาดหลักทรัพย์ฮ่องกงก็ได้สร้างประวัติศาสตร์นะ ได้เปิดตัวดัชนีคริปโตเคอเรนซีนะ ตามกฎระเบียบ อี ยู ครั้งแรกในเอเชียนะ ก็ตอนนี้ก็ยังไม่มีใคร เปิดตัวดัชนีนะ อ่า ดัชนีคริปโตตัวนี้นะก็ชื่อว่า Virtual Asset นะ Index Series นะ จะครอบคลุม คริปโตชั้นนำเลยล่ะ อาจจะเป็น Bitcoin Ethereum อาจจะเข้า Solana เอ็กซ์ อาร์ พี อะไรอย่างเงี้ยนะ เข้ามานะ การเคลื่อนไหวครั้งนี้ทำให้นักการเงินมองว่าเป็นการก้าวสำคัญในฮ่องกง แล้วก็เป็นของเอเชียแล้วนะ อ่า อ่า โดยระบุผู้บริหาร ฮ่องกงกรุ๊ปนะ อ่า ระบุว่าดัชนีตัวนี้นะ ก็เพื่อ ตอบสนองนะ ความต้องการของภูมิภาคเกี่ยวกับสกุลเงินดิจิตอลนะฮะ ในการอยากซื้อแต่ว่าไม่เข้าใจโดยการซื้อผ่านดัชนีหรือกองทุนอะไรเงี้ยนะฮะ เพื่อความมั่นใจปริมาณการซื้อขาย ตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงโดยอ้างอิง ตลาดหลักๆทั่วโลกนะ โดยจะปิด ทุกๆ สิบหกนาฬิกานะ ของทุกวันนะ นอกจากนี้ฮ่องกงยังเน้นย้ำดัชนีแรกของฮ่องกงเนี่ยตามระเบียบของ อี ยู นะ หรือสหภาพยุโรปนะ หลังจากเกิดวิกฤต สองพันแปด ขึ้นมานะ นะ ก็เพื่อความน่าเชื่อถือของมาตรการ การเงินนะ และเริ่ม สร้าง อ่า เริ่มสร้างผลิตภัณฑ์การเงินใหม่นี่ เกี่ยวกับคริปโตเคอเรนซีนะ เป็นตัวแรกนะ ขอบคุณที่ติดตามและรับชมนะ ใต้คลิปวิดีโอจะมีลิงก์นะเว็บเทรดคริปโตอันดับหนึ่งของโลกนะ Binance โอ เค เอ็กซ์ เว็บเทรดคริปโตอันดับสี่ของโลก bitget สวรรค์ Airdrop KuCoin Gate แอล Bank และอื่นๆนะ เกมจาก Telegram Telegram Airdrop ใครสนใจสมัครได้ ขอบคุณที่ติดตามและรับชมคลิปนี้ไม่ชักชวนและการลงทุนอย่างใดการลงทุนความเสี่ยงใครจะลงทุนก็พิจารณากันดีๆเจอกันใหม่ อี พี หน้านะครับ เจอกันใหม่ครับ บ๊ายบาย